สวัสดีค่ะลินนี่นะคะ คลิปนี้เหมาะสำหรับใครนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ มองหารายได้เสริมผ่านโลกออนไลน์ เหมาะสำหรับคนที่เป็นหนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากเกษียณเร็วเกษียณไว ไม่ต้องรอแก่แล้วไปเกษียณนะคะลินนี่ก็เข้ามาจอยโปรเจกต์เนี่ยกับคุณก้องเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านนะคะทำโปรเจกต์เนี้ยมาก็ประมาณหนึ่งปีแล้วนะคะ เป็นมนุษย์เงินล้านที่นี่ รับรายได้บางวันก็ สี่หมื่น บาทต่อวันที่นี่ ต้องบอกเลยนะว่าตัวลินนี่เองเนี่ยทำงานผ่านโลกออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ต้องขายของ ไม่ต้องสต็อกสินค้านะคะ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ สินค้าที่นี่ดูเนี่ย ก็เรา เป็นเพียงแค่ผู้บริโภคเนาะนะคะ แล้วก็ซื้อมากินมาใช้แค่นี้เองนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะที่เนี่ยและที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องเดินทางไปประชุมไป center ด้วย สามารถทำงานอยู่ที่บ้าน โดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียวเลยนะคะ ก็หลายๆท่านอาจจะกังวลนะคะ ว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราทำงานประจำอยู่นะคะ หรือว่าเราทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ เราจะมีเวลาทำได้หรือเปล่างานเนี้ยนะคะลินนี่ก็ทำธุรกิจส่วนตัวเหมือนกันนะคะ ต้องบอกเลยว่าลินนี่ใช้เวลานะคะ กับบริษัทเอ่อกับอินดีมเนี่ยนะคะ กับงานงานเนี้ยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเองนะคะทำให้ทุกวันนี้ลินนี่สามารถประสบผลสำเร็จได้ เพราะต้องบอกเลยนะคะว่าที่เนี่ย เราไม่ได้ให้ทุกท่านเนี่ยนะคะ เข้ามาลองผิดลองถูกนะ เข้ามาลองถูกเลยนะคะ เพราะวันนี้เรามีเครื่องมือ เรามีระบบการทำงานให้ ไม่ว่าจะเป็นระบบบริษัท ระบบทีมนะคะ ที่จะคอย support นะคะ ต่อให้วันนี้เราไม่เก่ง ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีความรู้นะคะ เคยล้มเหลวกับธุรกิจ network มาก่อนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะที่เนี่ยนะคะ เรามีเครื่องมือให้นะคะ เพราะที่เนี่ยต้องบอกเลยนะว่า สอง ปีที่เนี่ยเราสร้างมนุษย์ สามสิบสาม ล้านที่นี่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นระบบนะคะ ถ้าส่งต่อไม่ได้ เราไม่เรียกว่าระบบนะคะ แล้วก็ตัวลินนี่เองเนี่ยก็สร้างทีมนะคะ เติบโตมาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราทำงานเนี่ยนะคะ คือมันโลกออนไลน์ตอนนี้มันเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในยุคนี้ในยุคของโควิดเนี่ยนะคะ ใครที่ไม่ทำงานผ่านโลกออนไลน์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเอ่อ หรือว่างานเสริมหรืออะไรก็ตามนะคะ ยุคนี้มันต้องอยู่ในโลกของออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือวันนี้นะคะ อินดีมนะคะ คือเรามีที่เรามีโค้ชนะคะ เรามี mentor ให้พี่ๆแล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลนะว่าเข้ามาเนี่ย เราจะสำเร็จได้เหมือนรุ่นพี่หรือเปล่านะคะ เพราะวันนี้นะคะ รุ่นพี่นี่แหละนะคะ ที่จะส่งต่อความสำเร็จให้กับพี่ๆนะคะ วันนี้นะคะ สองทุ่มนะคะ เราจะมีนะคะในการพูดเรื่องราวนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ในกลุ่มปิดนะคะ เดี๋ยวเราจะเชิญ